ในคลิปนี้นะครับผมจะปลอมตัวเป็น NPC ไปแก้สตรีมเมอร์ที่กำลังสตรีมอยู่ในเมืองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ในประเทศลาวาซิตี้เป็นประเทศเปิดใหม่ของและอาวุธเปิดให้ครับแล้วที่เลเบลนายกเป็นกันเองดูแลตลอดใครที่กำลังมองหาเมืองเล่นนะครับมาเล่นกันได้ที่ลาวาซิตี้ลิงดิสคอร์ดอยู่ใต้คลิปนี้เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเพื่อนมาทางเราวะเออวุ้ก็ปานปาน กูหักโลกแทบบทันบักคาต่ำก่อนปีอะไรขนาดนล้วส่งเสียงมาส่งเสียงมาส่งเสียงปั่นไปก่อนปั่นไป่ก่อนเอ้ย M B C เหรออุ้ยดูไหมอย่าทีไปดูไปดูไปดูก่อนดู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 ไอ้คนปั่นตะกียานหอมหอมกี่ก้อนใกล้แล้วเครื่องทังแล้วหอมกี่หอมกี่เราจอดผาดย้วยนะเว้ยเออเดี๋ยวเดี๋ซ้ายมาเดี๋ซ้ายมาเดี๋ซ้ายมาเพื่อน ไปไหนโอ้โหไปนั่งบารเลยเหรอเออมาหน้าโรงบามเลยเพื่อนน่าจะโดนตีนอ่ะกูไม่โดนเลยหรอกเชื่อกูดีเฮียใครมาวะกูว่าจะโดนอันเนี้ยเออใครวะไม่โดนประชาชนธรรมดานี่แหละกูว่าเอ้ยเมืองคนน้อยๆนี่กูชิลกันนะเนี่ยชิลดิอะไรใครตายนะบ้างมีคนตายว่ะไม่เหรอไปไหนไม่เห็นเลยวะไปย่าตำรวจไล่ไอ้สัตว์เออตำรวจไล่ ลงมรวจเลยลงมาตรวจยังไงก็ตามว่เอะไรกูเห็นไปเลวมาไปแลามได้ไหมว่าถามถาเลยเอาซ่อมครับซอมครับซ้อมซมครับซอมไม่ถามเาเีอะไรหรือเปล่าครับดิทำไมซ้อมครับซ่มีไม่มีไรค่ะไม่มีไรเลยไม่มีเลยชอบชอบอบไม่มไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับขอยาคมตัวได้ไหมครับไม่ได้ครับซ้อมครับ Hãy gần đồ lắm luôn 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 đi luôn luôn à luôn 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 Ngay, luôn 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 Lục, luôn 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 ไอ้ตำรวจไอตำรวจยิงเยอะวะไอ้เอ้ยมึงเจอแล้วนะมึงเจอแล้วนะเฮ้ยทำท่าป็นซี่อยใบอ่ะหเรไมปิดไปแล้วไปแล้วเด่อไปแล้วไปอ้เอ้ ตายเอมตายไอ้สัตว์ตำรวจก็ตำรวจไถ่ก็ไถ่จริงด้วยไอ้สัตว์เอีเฮ้ยเราเอ็มเดี๋ยวกูปลุกขึ้นมาปลุกขึ้นแล้วไปวิ่งตามต่อยมันเพื่อนชุบก่อนมึงเดินไปก่อนเลยสิกาือมันปัดจา่ข้างหน้าเรามันอยู่ตื่นขึ้นมาแล้วเว้ยลลููกก จักรยานคืบจักรยานคืบไงเหียจะขื้ด้วยโอ้ยอะไใช่อันนี้ใครนี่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 เออไอเหียจะ้ยขึนด้ามูเรอดมเรใมนเรองีนะกูมากลวอนียึงกู

ก็ยังชุนยาวเลยอย่งไม่มีเขาไมได้สวนเลยอย่งเาไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเมดวเดียวขนาดมาสามตัวสามตัวไม่ถูกบรรลุจะเจ้าขนาดชูดูไม่ได้บ้าบ้าเลยอ่ะคัมบัวเขาเป็นลมน่ะเราไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเป็นลมเขาอยู่ข้าวนั่นน่ะอยู่ข้าวแล้วก็ลง รู้อยู่ข้าวหาก็ไม่ได้เตือนหลักวัดเวทกับกูได้ไอ้สัตว์ตะคิบของเตยเองเว้ยนี่แหวะนี่ไงเหี้ยแวะเออแวะไอิ๋อโดนมีคนดูด้วยนะเห็นเปล่าจอยมันเดินด้วยมันยังร้อกเพลงอยู่เลยพี่เอ้ยโชว์คอนเสิร์ตเฉยเลยนี่ก็สีแดกกูแล้วเน <Bond> ี่ยไอ้เหี้ย ร้องเองด้วยนะลูฟี่ร้องเองเองลยนะลูฟี่กำลังมันเลยเออเฮ้ยเราเราอยู่ตรงนี้แหละไอ้ย่ใช่เอาไงดีวะมันยังแบบหันหน้าเข้าแบบข้างในอู่มันไม่ได้สนใจเราใช่มีทางเดียวเราก็ไม่ไปสร้างสถานการณ์ว่ะ อันนี้จงใจเข้าใส่เลยดีกว่ายุคน kind of ี้จู่โจมดีกว่าไม่เอาเราเดินเราเดินว่าต้องเอานะลูฟี่ต้องเอานะกลัวมันมาต่อยเราเน่เน่่เลูฟี่ตีเจ๊งตีเจ๊งเฮ้ยเฮียนเฮียดินร้นตอยะนะไอ้ยัยจักรยานเราดีกวยอ่ะเอีไม่อชไม่ใช่ทำมากระหลัดกันดิถ้ามันเอามึงเอาเลยนะ

หมดตายหมดแล้ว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 ไอ้เยื้อนกองตีนอยู่เลยชาบูบั๊บบั๊บไหนชาบูชาบูวับไหนบั๊บบั๊บกระจองป้านไหมครับเิ่งจะคุ้มไปได้ไหมเอ็นบีทีอาร์ถูกนี่ลุงลุงบั๊บไหนลุงพวกเอ็นพวกเอ็นบีทีมันมานี่มันมาต่อยอ่ะได้ผมเคยได้ผมเคยแล้ว มึงอะไรไม่ต้องสงสัยเลยมีใครไปไหนมึงกูได้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยงยุด